สวัสดีค่ะทุกคน เราไปต่อกับทริปเส้นทางสายไหม อี พี สอง ค่ะ อี พี ที่แล้วเราได้ไปชมถ้ำพุทธศิลป์เทียนทีซาน ตื่นตาตื่นใจกับสีสันอุทยานภูเขาสายรุ้ง ปราการหน้าด่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้ล่าเจียยู่กวน ประติมากรรมกลางทะเลทรายโกบี ถ้ำหม้อเกาคู และสุดประทับใจกับโชตุนหวง และใน อี พี สอง นี้เราไปกันต่อจากมณฑล Gansu สู่ชิงไห่ค่ะ เป้าหมายแรกและเป็นไฮไลท์ของเราคือที่นี่เลยค่ะ เนินทรายหมิงซาซาน ซึ่งตั้งอยู่กลางทะเลทรายโกบี ห่างจากเมืองตุนหวงประมาณ ห้า กิโลเมตร ที่นี่เป็นเนินทรายกว้างใหญ่ เม็ดทรายมีความละเอียดมาก และเมื่อกระแสลมพัด ทรายจะกระทบกันเกิดเสียงคล้ายเสียงดนตรี จึงถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เนินทรายครวญ สำหรับพี่กุ๊ก ถ้าพูดถึงทะเลทราย ก็มักจะนึกถึงสภาพอากาศที่ร้อนจัดและแห้งแล้ง แต่ที่นี่ตรงกันข้ามเลยค่ะ เพราะเรากำลังสัมผัสกับความเย็นฉ่ำๆที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา แต่ที่เห็นห่อตัวกันมิดชิดขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะกลัวแดดแต่อย่างใด แค่แอบเกรงใจค่า ยู วี ที่ออกจะสูงเกินมาตรฐานไปนิดนึงเท่านั้น นอกจากการขี่อูฐบนเนินทรายกว้างใหญ่แล้ว ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ นั่นก็คือทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยว ซึ่งเป็นโอเอซิสธรรมชาติ รูปร่างคล้ายพระจันทร์เสี้ยวที่ถูกโอบล้อมด้วยเนินทรายแห่งนี้ และที่พิเศษมากๆ คือน้ำไม่เคยเหือดแห้งตลอดทั้งปี ไม่ว่าสภาพอากาศจะรุนแรงหรือมีพายุทะเลทราย ก็จะไม่ถูกทรายทับถม เพราะทิศทางลมจะพัดจากเนินด้านล่างสู่ด้านบนเสมอ ด้านข้างทะเลสาบจะมีวิหารเจ้าแม่ ศาลเจ้าพญามังกร และหอน้ำพุหยกเจดีย์ สามารถเดินขึ้นไปด้านบนของหอเพื่อชมทิวทัศน์อันสวยงามโดยรอบของทะเลสาบได้เลยค่ะ แล้วเราก็บายบาย Gansu เดินทางสู่มณฑลชิงไห่กันค่ะ เมื่อเข้าสู่เขตมณฑลชิงไห่ ภาพของทะเลทรายจะถูกแทนที่ด้วยสีเขียวของทุ่งหญ้าและภูเขา โดยมีที่ราบแอ่งกระทะอยู่ตอนกลาง เทือกเขาส่วนใหญ่จะมีหิมะปกคลุมตลอดปี ช่วงฤดูร้อน หิมะจะละลาย และกลายเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสำคัญหลายสายในประเทศ เป้าหมายแรกของเราคือทะเลสาบเกลือฉาข่า ซึ่งตั้งอยู่บนที่ราบสูงกว่า สามพัน เมตรจากระดับน้ำทะเล ด้วยอุณหภูมิ สิบเอ็ด องศา กับลมที่พัดแรงมาก แต่เห็นวิวแล้วก็หายหนาว ไปชมกันเลยค่ะ ฉาข่า เป็นทะเลสาบที่มีความหนาแน่นของเกลือสูงมาก ทำให้พื้นผิวของทะเลสาบมีสีขาวสว่างไสว สะท้อนภาพของท้องฟ้า ก้อนเมฆ และภูเขาที่อยู่โดยรอบได้อย่างงดงาม จนได้รับฉายาว่ากระจกแห่งท้องฟ้า นอกจากเพลิดเพลินกับการชมวิวสวยๆ เดินเล่นบนพื้นผิวทะเลสาบและถ่ายรูป ยังมีกิจกรรมอื่นๆให้เราสนุกได้อีก จะนั่งรถม้าชมทะเลสาบ หรือจะนั่งรถไฟสวยๆชมวิว แล้วยังมีรูปปั้นเกลือแกะสลักที่น่าสนใจมากๆ ถ้าอากาศจะหนาวน้อยกว่านี้สักหน่อย จะขออยู่ที่นี่ทั้งวันไปเลย เราเดินทางกันต่อสู่เป้าหมายต่อไปคือทะเลสาบชิงไห่ ระหว่างทางมีทุ่งดอกไม้สีเหลืองเต็มไปหมด เป็นดอกคาโนล่าที่นำไปสกัดเป็นน้ำมันประกอบอาหารได้ แหล่งน้ำสีฟ้าที่เห็นตลอดเส้นทางก็คือพื้นที่ส่วนหนึ่งของทะเลสาบแห่งนี้ ถึงแล้วค่ะ ทะเลสาบชิงไห่ ทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดของจีน อยู่เหนือระดับน้ำทะเลกว่า สามพัน เมตร และมีพื้นที่กว่า สี่พันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าประเทศสิงคโปร์ประมาณ สี่ เท่าอะค่ะ ก่อนเดินทางกลับประเทศไทย เรามีโอกาสได้แวะชมเมือง Lanzhou ซึ่งเป็นเมืองเอกของมณฑล Gansu เป็นทางผ่านที่สำคัญของเส้นทางสายไหมในอดีต ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเหลือง เป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งที่เชื่อมต่อพื้นที่ทางตะวันตกไปยังตะวันออกของจีน และนี่คืออนุสาวรีย์มารดาแม่น้ำเหลือง ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เป็นประติมากรรมหินแกรนิตสีแดงขนาดใหญ่ แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างแม่น้ำและผู้คน เอาละค่ะ พี่กุ๊กขอปิดทริปเส้นทางสายไหมไว้ตรงนี้ ต้องบอกว่าเกินความคาดหมาย และเป็นหนึ่งในทริปที่ดีที่สุดของเราเลยค่ะ ประทับใจมากจริงๆ ขอพักฟื้นฟูร่างกายแป๊บ และพบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ บ๊ายบาย